นี่คือการตองเพีย เพราะว่าบ่ได้เชฟแจกบ่
อันนี้คือขี้เนาะทุกคนเนาะ เอ้า
ขี้งัว
อีหลี
แม่นเขาสิบอกกันเนาะ
ขี้ ขี้อ่อนเด้
แม่นแม่นแม่น
ก็ขี้งัวแหล้ว
มา
ผักขึ้นเลยเอ๊ะ
ที่มืด
มากินข้าว
มาเด้อกินข้าว
โอ้แกงมาแล้ว
ตั้งแล้วตั้งแล้ว
อื้อหือ
บวง หลายเลย บวงแบบ
ว่า
มึงเบิ่งนี่
สวัสดีเด้อทุกคนสวัสดี Welcome to K nine P Channel. Good morning นะทุกคน ตอนเช้ามื้อนี้ก็ตื่นเช้าได้นี่พากันตื่นเช้าได้
Yeah, and today I'm sleep.
ตื่นเด้ตื่นต้องแม่นอั่น
Good morning.
wake up
I'm wake up.
อ่า
Wake up
early
early. Yeah.
อ่าตื่นเช้าเลย
And today I'm wanna go eat rice.
เนี่ย โอ้กินข้าว
Yeah, buffalo.
โอ้กินควาย
Yeah, ซอยจุ
โอ้โหซอยจุวันนี้ไปซื้อซีนมานะทุกคนพากัน
Yeah. อันหากับหัวแลงเนาะนี่ตะเว็นกำลังตก
มายามแฮวเลย โอ้โอ้แม่นแม่น
แม่น
ตะเวนกำลังตก
ท้องฟ้า
ไก่ขันแอ๊กแอ๊กอยู่ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมง
แลงเนาะ
ห้าโมงสี่สิบทุกคนห้าโมงสี่สิบมันเปิดแฟลชซื้อซีนมาเนาะมากินข้าวก่อนกลับแต่ละมื้อก็จั่งซี้แหละเนาะทุกคน เพราะว่าโมงเฮ็ดเวียกจะแม่นตอนค่ำเนาะ
เห็ดดิบเลยได้มันสด
ใส่เกลือมา
หนึ่งแม็ก
จุ่มว่ะ
เห็ด
Every day ไม่ใช่วันธรรมดา
เฮ็ดหยัง
เห็ดลาบหน่อยนึงแล้วก็ลวกน้ำ
เพราะจะทำทุกๆวันให้เป็นวันวาเลนไทน์
โอเคลวกลวกง่ายกว่า
อันนี้นี่เห็ดพอได้จำมันนะ
อือฮึนี่เชฟแจ็คล้างแน่นอนว่ะมีเพียเลย
ถ้ามันโดดขึ้นเด้อบักส้มมันมันหิวเข้าแฮงมันโดด
นี่มันต้องตัวนี้นี่
มันบัก
<laughs> กูก็ว่ามึงบ่ได้เกิดกูโรยตัวนี้มื้อนั้นนะ
<laughs> ล้างผัก <laughs>
เฮ็ดบ่หาแต่ไปต่างประเทศดอกขนาดนี้
พอดีหิวข้าวเลยทุกคนล้างผัก
ที่มัน
ไปซอย
ชื่อแล้วนี่เอา
ไอโซบ่อยู่เนาะมื้อนี้มีแต่พวกเรามีหยุดหยุดกันนอน นี่ได้คนมานนี่สุดยอดเลย
มึงสิขาลูกพี่แต่เฮายังใจ
นั่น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 
แม่น
บ้านเรื่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ลูกพี่
บักอินเดีย
อืม ลูกพี่บ่อยู่ก็พวกเราก็มีเชฟเด้แจ็คแจ็คก็แต่งกินแซ่บนะ
แม่น
แน่นอนว่ะเฮ็ดแกงสดแหน่เด้พอดีลวกเนาะ
นี่แหละสิตัดตัดเศษพวกศีลตัวนี้
เราเลิก
อืม
ออกเด้
เราเลิกจากการเจ้าชู้มาเป็นเชฟ
<laughs>
ปกตินี่ห้าเลาะแยกเหล้าก็ย้าน
แยก
ไม่
โอ้อันนี้ก็ยิ้มอย่างเดียวแยกกัน
ไปบักบักเว็บแชทหาน้องนี่
ฮะไม่หยัง
เขาว่าโอ้เจ้าสู่เด้อมึงเนี่ยนี่ไปหาแยกลูกเขาเด้อจนเป็นไข้อัน แม่นหยังก็ไอ้แจ็คแจ็ค <laughs> มันบอกลงมาบ้างนะ
แยก
แยก
แยกก็คือสแวกแกก
ก็เลยไปอันนั้นจ้าอธิบายเป็นทางการก็คือสิไปหาตอกลูกเขาลาย
<laughs>
ลูกเขามีพ่อมีแม่
ฟังเอาโทนี่
เออ
โอ้ย
บ่ได้เกี่ยวกับ
อ้าว
บ่ได้เกี่ยวกับ
เมืองหุ่นนี่เป็นตำนานแล้ว
ก็ <laughs>
ขนาดเอื้อยมีหน้ายังหูเนาะตัวนี้เมืองหุ่น
ตำนานนี่ดิโอ้กลิ่นหอมเลย
ดีใจไม่ชวนที่มันจะ
ต้มเพี้ยนี่คักๆเลย
โอ้ตัวนี้ตัวนี้คักเลย
เอาซีนอย่างมาเนี่ยนี่แจ็ค
เอ่อมันเป็นสุดหลาบเลยเขาขายสุดสองแสน
อะไร
โอ้เฮ็ดเป็นสูตรลาบเลยแม่นบ่
บ่แม่นสุดสามแสนเนาะ
มันสุดสามแสนเลย
<laughs>
สุดสามแสนแถม
เป็นจั่งใดสูตรสี่แสนเรา
จะหน่อยแมงวันออกมาได้
โอ้กินแล้วมีแห้ง
เออจะรางวัลออกมาเลย
โอ้แน่นอน
คักๆๆเอาสูตรนี้ตลอดกาลเด้อ
โอ้ย คักๆๆ
อ๋อ
หอมเด้หอมอีหลีเด้
แล้วได้นี่ สิบบ่พอแล้วบ่แจ็ค
เออ
สแปกเบิ่งเด้
พอเนาะ
เด้
ออกเอาแนวแนวตองมาเลยนี่
สูตร นี่เนาะทุกคน มีซีนแล้วก็มี
จะบ่ได้ปลดหนังบ่เพื่อน
สามสิบ
ก็เป็นเจ้าของเฮือนอยู่อีหยังก็บ่ฮู้
กีบเลยนี่
แม่นนะเจ้าของเฮือนแล้วเฮ็ดกินเด้อ
สูตรลาบแล้วก็ลวกเนาะ
นี่ล้างถ้วยมาเลยแล้วเอาแนวตองมาอยู่พุ่นบอนตังเขานั่งอยู่
กับข้าวเหนียวทุกคน มายามบ้านโทนี่ตลอดได้นี่จากว่า everyday ได้นี่
บ่ได้มาย่ามย้อนย้อนว่าอยากมาลิ้นเลยน้องสาวมีน้องสาวดิ
เฮ้ย
เอ๊ะ
แค่แค่เรียนมึง
น้องสาวโทนี่น่ะฮักเด้แป๊ก
อ้าวเขาเอิ้นลุงลุงอยู่
น้องสาวโทนี่น่ะฮักเด้
แม่นบ่
แม่น
ว้าว
เอิ้น
โอ้ยน้องบ่คู่ควรกับเราดอกน้องมันซัว
<laughs> ยอมรับความจริงเลย
ให้เราไปหาคนที่ดีๆซะ
<laughs>
อู้
จังไหนจังไหนน้องโทนี่ก็ตื่นเลยนี่
อย่ามาเสียคนกับคนจังน้อง
เดี๋ยวเรามันมันหนึ่งเข้าแล้วจะมาเนี่ย
แม่นบ่เด้ท่าดักเอา
ครับ
ระวังตัวที่นี่
แจ็คแจ็คก็สิซอยเอง
<laughs>
สิซอยแล้วได้สรุปคนหนึ่งเข้า
มันมันบ่แม่นอยากซอยซีนเด้มันอยากซอยน้องอันโทนี่ไปเลย
แล้วกันว้ายบ่แม่นแล้วได้เปิดในคอยตั้งอันนี้บ่
อ่าต้องต้องเลยต้องไป
พอดีตะเวนกำลังงามทุกคนกำลังสิขึ้นเนาะเสิร์ชพรอยู่หน้าก็มาเนาะทุกคนอยู่ในแบงก็นอนละหยุดก็นอนเนาะเดี๋ยวกินข้าวแหละเดี๋ยวปลุกมากินเนาะทุกคนโอ้งามเว้ยปากก็ยังแตกอยู่คือเก่าเนาะทุกคน ปากแตกย้อนว่าปากแห้งแล้วมันมันแตก แต่ทาลิปแล้วก็เริ่มดีแล้วเชี่ยตองกำลังตองเลย
เนื้อตองนี่เป็นประโยชน์นะ
โอ้ อันนี้ขาดบ่ได้นี่นี่
แม่น
สูตรสี่แสน ห้าแสน สามแสน สูตรเก้าแสนก็ใส่
ส่วน แม่นบ่
แม่น
ป๊า
ใส่ตองเด้
ตัวล่าสุดแสบอยู่
ตองย้านขี้ฝุ่นมันเข้า
ตัวเขาปรุง
แต่ล่าสุดยังบ่ได้กิน
นี่คือการตองเพลี้ยเพราะว่าบ่ได้เชฟแจกว่า
อันนี้คือขี้เนาะทุกคนเนาะ เอ้า
ขี้งัว
อีหลี
แม่นเขาสิเว้ากันเนาะ
ขี้ ขี้อ่อนเด้
แม่นๆๆ
ก็ขี้งัวแหล้ว
มันบ่ได้แบบเหม็นแบบอันนั้นเดะ บางคนแบบบ่กล้ากินเดะ
มันมันบ่ทันผ่านการแบบว่าไปอันนั้นนะถ่ายท้องเสียอิหยังต่างๆอยู่ในเด้
อามันเป็นแบบอ่อนๆมันเลยเด้
แม่น
พกมันเด้ มันจะเป็นพกเนาะ
บัดอันนี้นี่
ล้างหน่อยหนึ่งแล้วมาต้มเลย
ล้างหน่อยหนึ่งเนาะ โอเค
อืม
นี่ล้างมาเลยเด้อพักนะ
ต้มต่อเลย
แม็กล่างเรียบร้อยละ
ใส่มันไปสื่อหอมบัวใหญ่มันไปเอาหอมแดง
หือ <laughs>
เก็บเส้น
กำลังเบอร์อยู่
เบอร์ว่ารักแถบติ
แม่น
อาคักๆเลยอันนี้เนาะผักก็มีสลัดทุกคน
เอาบักฮันแจ็ค เวียนมึงเพื่อนล่างน่ะแจ็คเอาเลย
สลัด อันนี้แช่น้ำเกลือเนาะ
พี่น้าเอาจุ่ม
หอมบัว หอมป้อม กินคักๆแช่น้ำเกลือ
ไอ้ซอยซีนจะซอยในตกเขียง
สไลด์เด้
สไลด์
เฮ็ดลาบก็คักแล้ว
สไลด์
อันนี้
ทำกินมันกินโอเค
หัวสิไค
มันยากเลย
เอาใส่ในลวกเนาะให้มันหอม
อืม
ไก่ก็คั่นอยู่เนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปในเบิ่งทุกคน พรเนาะอยู่อยู่หั้นช่วงนี้ติดเกมเนาะทุกคน อ้ายน้องพากันเป็นเกมเมอร์ ก็เลยว่าบ่ได้สู่ไลฟ์สดอยู่ TikTok เนาะทุกคน ใครที่ยังบ่ได้ติดตาม TikTok ก็เข้าไปติดตามได้ทุกคน K nine P on TikTok. Hey yo bro.
Oh,
See my hair?
yo, bro, uh, I am coming to TikTok account to here now.
Oh yeah. It's a five five go guys siapa
Uh, something and to the here, to the here and fly star your and to stop now.
Oh yeah. Oh, Sopana. Oh, Sopana is to at home today.
Oh,
Sleep, no?
sleep, sleep, L A O, bro.
Oh, L O bro.
L A O, bro.
Eh?
Huh? Huh?
<laughs> จุดนอนเนาะนอนอยู่ห้องแจ็คเนี่ย กับแบงค์เดี๋ยวถ้าอันนั้นไปต่อมันเย็นโพดอากาศโคตรเย็นเลยแม่หนาวสิงีบท่านะทุกคนซำซาอันนั้นได้กิน โอ้ตับคักๆเลย
สดสดสดเลยนี่
โอ้สามสิบปี คอยก็ซ้ำแค่หลี่และยืนลั่งหมู่ตลอด
ขูดได้ไปอันนี้
นี่
มันฟัง
เกียมลวกนะทุกคน
ลูกบอก
มันฟัง
<laughs> มีคันเทนานะทุกคน
บ่มันบ่ดิบก็มันกินบ่ได้มันหยาบ
กินได้กินดิบ
เราต้องซอยหน่อยๆใส่ต้มเลย ต้องเฮ็ดไวๆได้เฮ็ดแข่งเวลาเด้
นะทำเวลา เป็นลวก ครับ
โพนโพนคือบ่ใช่ปะ
แป๊บนึง
เออเพีย
คือทอดไอโซได้นี่กินไอเซ
เอากระจอกเล็ก จอง
มีแต่
นี่เขาซื้อมา
นี่เอาเพียใส่แล้วทุกคน ดิบคักๆเลย โธ่
มือผ่านการแยกมาสอบสวนเนาะไม่เห็นอาหารให้ไอ้น้องกิน
เสียใจนะแจงแซ่บนะ
ใส่ไปจังหน่อย
ใส่หลายแซ่บหลายนี่นี่
แห่งแสดงและเพิ่นเออบัวแซ่บเออ
เออ
อืม
แป้งนัวกับเม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่
ไอโซ่บ่มักเม็ดใหญ่
กันบ่มีแต่ไอโซ่แล้วเนาะเราเห็นเนาะมาเห็นเห็นเราลงคลิป
คันแม่นอั่นเอาโซฟานัวใส่นี่บ่ท่าใส่ แป้งนัว
มันว่าแล้วเนาะ
พอดีเลยเดะ
มันนัวมันนัว
เอ๊ะพอตื่น
พอดีพอเอิ้นพ่อมากินข้าวนำ
กินข้าวนำกันเลยตอนเช้า
โอ้คักๆเลยนี่ เอาบีใส่ติ
นัวแล้ว
พอหัว
ใช่ว่าปลาแดกนะ
เรายิ้ม
นี่ขาดบ่ได้เนาะทุกคน
สปอนเซอร์ตลอดชีวิต
โซ โซพันหัว
โซฟาโน
นี่วิธีเฮ็ด
ใส่ไปเลย
ลาบนะทุกคน
หน่อยนึงพอดีแล้วสำนึง
เผ็ดป่นเด้
มาเพชรปงตัวนี้ปลาใส่ปะนี่เพชรปน
เผ็ดป่นเผ็ดป่น
นี่เพชรปน
โอ้คักๆเลย
โอ้ห้องน้ำมาเขาในผิดบ่
เฮ็ดสูตรขมบ่แจ็ค
อยู่เนาะ
ใส่ใส่บีบ่
อ่า เดี๋ยวเราสิใส่บี้เพิ่มอีกเนาะ
อืม
อันนี้เรา อาจจะบ่ได้เฮ็ดไปตามขั้นตอนแบบถูกต้องหรอกแต่ว่ามันก็ถูกสูตรพอ
อืม
เพราะว่าบ่พิถีพิถัน
แล้วแต่นะ
หลายคนก็อยากเข้าละ
อืมอันนี้สูตรเร่งด่วนนะ บางทีมายืน หิวข้าว <laughs> กดดันเด้อ
ยื่นให้กำลังใจแล้วก็เล่งน้ำยาเข้าแล้วตอนนี้
ต้มก็เริ่มสิสุก
ใส่นี่เพชรป่นนะ
ใต้ก็คันมาอีกเทื่อหนึ่งถือว่าแจ้งแล้วนะทุกคน
เฮ้ยเพชรป่นนี่
แจ้งแล้ว
อยู่
แหลมเลยจ้ะ
เออนั่งนั่งเท้า
เรียบร้อย
เบิ่งอยู่รถแบบนั้น
เสียงไก่คัน โอน
มาพอแล้วแค่ได้พูดก็ดีใจ
โทนี่ไปใส่ละ
นี่ใส่บีนะ
ใส่หน่อยนึงเนาะ
เคล็ดลับความแซ่บเลยนี่ มันจะขมๆหน่อยหนึ่งทุกคน
หน่อยนึงก็ได้บ่คมหลายดอก
ขมอ่อนๆนะ แต่ก่อนนี่ก็บ่ได้มักขมเลยนะ หลังๆมานี่แหละ
ใส่ว่าโทนี่นี่
ไอโซเฮ็ดให้กินแล้วแบบเริ่มเด้งกิน
อยากถามเพชรป่นนี่มันป้าใส่แล้ววะ
บ่ผักใส่บ่แจ็ค
ใส่ใส่ถามเพชรป่นใส่เพชรป่นแล้วก็ผักตามหลัง
อืม โอ้คักๆเลย อันนี้ก็ ฟดละ บ่ได้เอาเปื่อยเนาะทุกคนต้มให้มันพอดี
อื่น
ซุป อันนี้เฮ็ดแจ่ว เพีย นัว
ครับครบจบนะ
จบละ
ครับอินเดีย
บีบ่ใส่ป่ะ
ใส่
บีกับซอยหอมใส่ครับ คักเลย ปลาแดกเนาะ สูตรนัว
อยากให้นัวก็ใส่หลาย บ่อื่นจะบ่ใส่ดอกคนอื่นบางคนก็บ่ใส่
เซฟ จางว่ะ
อืม ไม่รู้ไม่สวย
หอมใส่ว่ะ
อืม
ต้อง เออบัว โอเคว่ะ ปลาใส่ มันจะหอมเนาะ คักๆเลยได้เนี่ย
อันนี้มีคนนี้ได้ละแต่เพิ่มความเข้มครับเอ่อเพิ่มความ เผ็ดเข้าไปได้เลย คมคม คมคมเข้าไป พอดี ครับ คมหน่อยหนึงเนาะ
อืม บีใส่
อืม
เทส เทส
พอดีป่ะ
โอเคแซ่บคักเลย ข้าวคั่ว
เตรียมจานไหมครับ
พระเอก
เตรียมจานไหม
พระเอกของเราคือข้าวคั่ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันก่อนแป๊บนึง
หอมเด้ใส่เอาว่ะ
ยังยัง ใส่ข้าวข้าวคั่ว
โอ้มันเผ็ดใส่ให้คักเลย โอ้หอมขนาดเจ็กเลย ลาบว่ะ ลาบเลยเนาะ
ก่อยสำก่อยเลย
อืม ก้อยนะ
กินข้าวเช้าเข้าบ่นึงสิกินข้าวเช้า
เทสเบิ่ง
ซื้อข้าวมาพอ
มีเลยเด้
เซฟ
เขาเต็มติ๊บเลย
ไปได้
แม่น
อืมไปซื้อข้าวสุกมาแต่ตลาด
โอเคบ่ ไป จัดจานเรา
ทำ
ซีมือก่อน น้ำเปล่า จะหอมน้ำปลาเลย
ข้าวคั่วก่อน
อืม
คือ
พระเอก
ขึ้นมาอีกได้เนาะ
ฮะ
คือปุ๊บก่อนขึ้นมาอีก
แม่นปุ๊บมากินข้าว นี่โอ้คักๆ
ปลูกแล้วเนาะ
อ๋อหอมขนาดเลย
พักสิ
ใส่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวซอยใส่
ผักใส่ก็เป็นอันจบเนาะทุกคนพิธีเบิ่งนี้แจ่ว Uh, do you like uh ลาบ
Yeah.
You like?
Like.
I like ก้อย
อ๋อก้อย You uh do you like uh โป๊ะ โป๊ะสีกลางนางก้อย You like?
And no.
มักแต่ก้อยวะ
ลาบ
โอ้ลาบ yeah.
ยีราฟ
เก็ตเชยวะ
ยีราฟ <laughs> ลาบลาบแม่นอันหัวเด้ลาบลาบ
แต่คันแบบ มีอันเนาะ คันว่ามีโรงหมอเดียวกันสิแบบ
เป็น
สมมุติว่าพยาธิมันมาปึ๊บแบบ เจอกันเบิดในโรงหมอเลย
แม่นแหละ
เออ
เจอกัน เบิ่ง โอ้
สั่นสิใส่หอม
อ๋อซ้ำนี่ก็หอมแล้วนี่
ลองชิมมา
perfect โอเคโอเค
ใส่หยังเพิ่ม
มีแต่ใส่จานแล้วก็กินเลยแหละอืม
ใส่หยังเพิ่มบ่นัวบ่
เอามะเขือใส่อีกก็ได้เลย
อืม
อ่ะ
เออ
น้ำปลาอีกนิดหนึ่งบ่
ไปหาเบิ่งว่าเผ็ดหยังบ่
โอเค คักเลยป่ะเนี่ย
ข้อยคันมันเผ็ดมันบ่อยาก
แม่
คักปานใดกินลาบ
มันต้องจีดจัด
ให้มันมีความเผ็ดหน่อยหนึ่งแล้วเรารู้เลยรสชาติ
แม่น คักเลย คักสุดเลย โอเค
ขมพอเนาะ หรือว่าใส่อีกก็ได้ที่คันสิ
เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งนะ
ใส่ละบี
ตัวแซ่บเลยทุกคน มันจะเป็น yes โอเค
มาเด้อไอโซเด้อ
คิดฮอดแล้วก็ยังว่า ปกตินี่แม่นไอโซเด้กับแจ็คเด้ เซฟใหญ่ มื้อ
มื้อนี้ก็สิแปลกๆหน่อยหนึ่งเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้
ซอยเองเฮ็ดเองเลยปรุงเอง
อืม มื้อนี้หัวหน้าบ่อยู่เด้
ไอโซเราหุงข้าว
มา
ชิมเบิ่งรอบนี้
ให้ว่าโอเคละ บ่
ขมครับ
ไง
ชิมไหมชิมเบิ่งก่อน
เอาไหมเหรอ โอเค ไป
ซิมเบิ่งจ้ะ ซิมเบิ่งก่อนเอาว่า
ได้นะ
พอจะกินดิบได้ บ่ได้ปะ
บ่ความกิน
มันจะต้มเนี่ยต้องสุก
อืมครับ
อ่ะปิดนี่ใช่ไหม ปิดกันก็ได้เลย
ปิดเลยเอาตัวอ่อนๆใส่เนาะ
ปิดเป็นการก็ได้นะแต่บ่ต้องเอาการใหญ่หลายนี่
ตามฟิว
อืม
นี่ซ้ำนี่นี่ฮะ จบเออตัวนั้น
perfect หอมลาบใส่กัน
ได้ปึ๊บแล้วใส่จานเลยเดี๋ยวค่อยสิลวก
อืมโอเค
เออโอ้ยจริงๆเออ
ก็คู่สามแสนบ่เห็นแล้ว
เรียบร้อยเนาะทุกคน ลวกคนละไม้คนละมือ
แทบจะบ่มีประโยชน์หยังเลยนะ
นิวเดซัน ฮะ บ่กินวะ พรกับผู้หญิงคนเดียวเลย เออมีครบเด้
นิวอยู่ในห้อง
มากินข้าวเด้อทุกคน
เมื่อคืนนี้
คักคัก เป็นไง
โอ้เสียดายเด้มันล้น
หากันนอนตื่น
วะ
ล้นที่มืดบังโยมนี่เก็บเอาไปกินจ้ะ
หามาแจ็คแกงมากัน
ล้นบักกะหลายบังโยมคนนี้เลย
มากินข้าวทุกคน
กินกับแจวพี่อาบาดเลย
แจ็คเด้แห้วเด้
อย่าโดยเด้อ
เขาว่ามีแต่ผู้เฒ่าได้กินก่อนเด้
แมน
เอากินก่อนเด้อ อาวุโส
ได้พร เก็บ
มาแจ็คมา
บังโยมไปกินเจ้าห้อง ตำกิน
มากินข้าวทุกคน
เอาไว้กับมันล้นที่มืด
มากินข้าว
มาเด้อกินข้าว
โอ้แก่งมาแล้ว
ตั้งมาตั้งมา
หลายเลย
บวงแบบ
มึงเบิ่งนี่นี่
หลายเฮงเลย
ลาบดิบลาบดิบพี่น้อง
พอดยับไปบุญเสิร์ฟยับมาอีก
จบทำห้าแสน
กินข้าวทุกคน
แมน ตายจริง
พอเลย พอจะพอว่าจะ
โอ้แบงค์ผมได้ดีลว่ะมื้อนี้เนาะปกติแบงค์บ่พลาดนะ
บวงอาวุธครบเลยติ
เกือบ
นี่มีบวงอยู่นี่
อืม
มือครับทำบ่มี
คืนนี้แบงค์กูยอมแพ้อีกแล้วว่ะ
แบงค์นอกเลย
กดยอมแพ้ โอ้มัวได้ข่าวอยู่สวรรค์กดยอมแพ้บ่กดยอมบ่
ช่วงนี้ติดเกมเลยช่วงนี้เด้ มีเกม
แบงค์เกือบติด เอ เอ็กซ์ พี นะ กดยอมแพ้
แต่สุดท้ายก็ได้กินไก่ได้แหละ
แจวได้โยเพื่อน
ได้กินไก่สุดท้าย
ได้กินไก่ได้กินไก่
ไปเจสายโหด
หมัว
ลาบมันดู โอ้ครับ อืม
แต่เจอีไอ
มาเมา มาเมาตัวนี้ส่วนกันไหน
คักเนาะ
มันอื่น
กินอิ่มเรียบร้อยเนาะทุกคน โอ้แซ่บหลายกินหลายคนเนาะ ญาติกันกินนี่คือแบบโอ้คักแต่ลาบก็แซ่บเนาะทุกคนผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ลองเฮ็ดตามสูตรแจ็คเนาะทุกคนแจ็คสาละวัน ต้มก็คักถ้ามี ใบ อีเลิศหรือว่านางเลิศใส่แฮ่งคัก โอ้คันปิ้งอีกนี่แฮ่งคักเนาะทุกคน บ๊ายบายเด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้าทุกคน เดี๋ยวสิกลับบ้านก่อนเนาะตอนนี้หกโมง สามสิบเก้าเนาะ หกโมงครึ่งนั่นแหละ บ๊ายบายเด้อทุกคน บ๊ายบายห้ามสกิปโฆษณานะทุกคนเพื่อเป็นการสนับสนุนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า